จ้า ลูอิส สตอรี่ โอ้ย ดกคัก ต้นน้อยๆนี่ดกดกพี่น้อง แอปเปิ้ล เริ่มเก็บไปกินเลยได้พี่น้อง มากินลูกอ่อนๆจั่งซี้ ถ้ามาในมีแกนมันน่ะ แซ่บ เก็บไปกับกระบอกหนึ่งแล้ว ไปกินกับ อ่า พริกป่นเนาะ พริกป่นกับเกลือเนาะ ดกมากพี่น้อง จะพยายามเก็บที่มันเป็นพุ่มเป็นพุ่มอ่ะ ให้มันเหลือลูกหนึ่งหรือสองลูกเนี่ย มันดกมากพี่น้อง ต้นน้อยๆก็กินบ่ทันทุกปี โลนถิ่มทุกปีพี่น้องจ๋า ต้นเดียวน้อยๆนี่ก็กินบ่ทันจักเทื่อ แต่ว่าหมากอันนั้นบ่บ่ดกปีนี้ นี่ดอกไม้หัว หัวก็ว่าได้ตัดดอกพี่น้อง ปล่อยมันยาวกว่านี้ก่อน โอ้ย มุดมุด มันได้ตัด ส้มดอกไม้หัว มันกำลังเป็นดอกจ้ะ บ้านอื่นเขาเจ้าตัดกันละ ทางโน้นเพิ่นตัดแล้วแล้วอีกฝั่งแต่ของเราบ่ทันได้ตัด ปล่อยมันยาวก่อน ยาวกว่านี้ก่อน ข้างหน้านี่บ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 ่สูงปานใดดอกพี่น้อง หมากอันนี้บ่ดกปีนี้บ่ให้มันดก เพราะมันดกมันก็กินบ่ทันพี่น้อง ตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งมันเอา พามาเบิ่งดอกไม้ ดอกหัว ดอกหัว <laughs> กำลังบานพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ตัดแล้ว เหลือแต่เจ้าของบ่ทันได้ตัดนี่ โอ้ย ฝนลงเม็ดบ่ ลงเม็ดน้อยๆ ทางนี้เพิ่นตัดก่อนแล้ว เพิ่นตัดก่อนแล้ว เดี๋ยวนั้นเจ้าของบ่ทันได้ตัดต้องตัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันสิยาว เขาเจ้าเตรียมตัวตัดก่อน เอ่อ สิซัมเมอร์ไง สิ เอ่อ เป็นอัน summer holiday เนาะ ฝั่งทางนี้ก็บ่ทันได้ตัดพี่น้อง ตัดสี่ทิศเลยแหละ สี่ทิศพี่น้อง อันนี้เพิ่นตัดแล้วฝั่งทาง เดี๋ยวฝั่งทางเจ้าของบ่ทันได้ตัด สี่ทิศ สี่ทิศ อืม เดี๋ยวก็จะตัดเหมือนกัน สี่ทิศ หญ้าก็บ่ได้ตัดมื้ออื่นพู้นแหละ มันแดดหลายพี่น้อง แดดคัก หญ้า บ่กล้า บ่อยากออกมาแดดแดด บ่มีแนว บ่มีแนวถ่ายคลิปถ่ายนำหั้วนำสวนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ด ทางนี้เขาเจ้าตัดหมดแล้ว เหลือแต่ของเจ้าของบ่ทันได้ตัดเห็นบ่ <laughs> ปล่อยมันพุ่มอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ให้มันยาวกว่านี้ก่อน ยังไม่ได้ตัดเลย ตะวันกี่ทุ่มแล้วเนี่ย สองทุ่ม เออไม่ใช่สิ กี่ทุ่มแล้วลืมดูนาฬิกาพี่น้อง ดอกแต่ให้มันเป็นดอกก่อน นี่มีไอตัวไอตัวอะไรน่ะ มันมาขุดดิน ขุดขุดขุดเป็นกองเป็นกองยาวไปเลยพี่น้องจ๋า อันนี้มามาถ้าไม่ถ้าไม่มาทำให้มันลงเนี่ย มันก็จะนี่เนี่ย ไม่รู้ตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไรมาขุดดินอ่ะ ข้างนอกก็ แก่หมดแล้วล่ะ ต้นหญ้าต้นอะไรแก่หมดแล้วข้างนอก ย่างรอบหัวแล้วพี่น้อง เพราะว่าหัวก็ยังไม่ได้ตัดไง <laughs> อัปอัปเดตอัปเดต อัปเดตรั้วบ้านนะคะ เขาตัดกันหมดแล้วเหลือแต่ของเรา อันนี้จะยาวมากพี่น้อง ทางโน้นก็ ทางนี้เราต้องตัดสี่ทิศเลยนะ ตัดทั้งข้างนอกข้างในนะ อืม เพราะว่ามันเป็นของเราฝั่งฝ่ายเดียวไง ฝ่ายโน้นมันก็เป็นสาธารณะเนาะ นอกรั้วไปทางโน้นเราก็ต้องตัดด้วย อืม อุ้ยนี่สุกหมดแล้วพี่น้องจ๋า ปฏิโทปฏิทัง อืม ดกดกพี่น้อง กินบ่ทันจักปีดอกพี่น้องเอ้ย ต้นนี่ปีนี้ดกอยู่ ธรรมดาต้นอยู่ฝั่งทางพุ่นสิดก อือหือ เวลาไปเที่ยวน่ะ ไปเที่ยวที่อื่นน่ะ หิวอยากกินนะพี่น้อง ไป ไป ไปเที่ยว ประเทศอื่นจั่งซี้นะ มันอยากกินหมักส้มอยากกินอาหารบ้านเราอยากกินเผ็ดเผ็ดเนาะ ไปซื้อพริกป่นเข้ามากะ อ่า ไปซื้อพริกป่นไปซื้อหมักแตงเข้ามา มันก็เอามา เอามาสับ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 แล้วก็ไอ้ อ่า สับแล้วมาคั้นคั้นใส่ <laughs> กับเกลือเด้อพี่น้อง <laughs> น้ำปลาก็หาซื้อยากเวลาไปเที่ยว อ่า บ่อนที่ บ่อนที่ไปมัน มันหาซื้อบ่ได้ไงพี่น้อง อืม ก็กินแซ่บคือเก่า มัน แต่ว่ามันหั้นบ่เผ็ดปานใดนี่บักพริก มันบ่คือบักพริกบ้านเรา อืม ดก ปีนี้ดก ไปเฮ็ดแยมก็ได้เด้อพี่น้อง เด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็เอาไปคลุก เอ่อ ไผมักกินหวานก็ใส่หวานไปเนาะ ใส่น้ำตาลไป แต่ส่วนตัวบ่ค่อยใส่น้ำตาล แต่กิน กินกับเกลือกับพริกป่น หมากแอปเปิลน้อยคือกัน แอปเปิลที่ว่าเปลือกมันบ่ทันได้ บ่ทันได้มีแกนน่ะ ต้นอยู่หน้าบ้านน่ะ หว่างหั้นนี่แหละ จะเก็บมากินช่วงนี้แหละกำลังเก็บกินกำลังกินเป็นส้มไง กินเป็นส้ม เฮ็ดพริกป่นใส่ข้าวคั่วแล้วก็อ่าใส่เกลือแค่นั้นล่ะ คันมีรสดีก็ใส่รสดีพี่น้อง แต่ว่ารสดีมันไปร้านไทยแล้วมันบ่มีมื้อนั้น อาทิตย์ก่อนนี่ อาทิตย์ก่อนนี่ ไปร้านไทยร้านไทยเขาปิดไงเหลือแต่ร้านไอ้ ร้านของ อินเดียบ่อินเดียหรือว่าเอ่อไอ้นั่นแหละ มันบ่มีรสดีก็เลยบ่ได้มา จะมีแต่คนอร์แบบบ้านเพิ่นล่ะเป็นผงเนาะมันคนละแบบกันมันบ่คือบ้านเราเดะ สูงเนาะพี่น้อง ตัดตรงนี้ก็ต้องตัด อันนั้น แต่ว่างามดอกไม้มันกำลังขึ้นแล้วดอกหัวเนาะ มันกำลังมันกำลังเป็นดอกไงพี่น้อง กำลังเป็นดอกมันก็งาม พาเบิ่งนำฮั้วนำสวนนี่ล่ะเพราะว่า อืมบ่มีคลิปบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย อืม อ่าดูตามรั้วตามสวนนี่แหละ นี่ ยาวไปเลย ยังไม่ได้ตัด ตัดเนี่ย ตัดสูงก่อนนะค่อยตัดสองข้างพี่น้องธรรมดาถ้าตัดนะ จะตัดสูงข้างบนก่อน แล้วก็มาตัดข้างข้างล่างเนาะข้างๆมันนะ สองข้างฝั่งโน้นก็ต้องตัดนะเพราะว่า ไม่ไม่มีเพื่อนบ้านฝั่งทางนี้เนาะ เราก็ต้องเป็นงานของเราที่ตัดหมดเลย แสงอาทิตย์นะแสงอาทิตย์กำลังจะตกพี่น้อง ต้นนี้ยังไม่แก่ องุ่นก็ดกทุกปีจ้ะพี่น้องจ้า ปีนี้ปีนี้ต้นนี้ ลูกมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะพี่น้อง นี่ ก็ไม่ให้มันขึ้นเยอะนะเพราะมันเยอะมันเราก็กินไม่ทันคงว่าแหละ เพราะเราชอบกินคนเดียวนะ เด็กๆก็ไม่ชอบกิน ทำแยมเหรอไม่อยากทำอ่ะ จริงๆทำแยมก็ได้ อืม องุ่น องุ่นก็ดกเหมือนเดิมแต่ว่าพยายามไม่ให้มันเยอะไง ยอดมันก็เก็บไปกินส้มตำได้นะแต่ยอดอันนี้มันเปรี้ยวมากอะ ยอดองุ่นนี่เปรี้ยวมากสู้ยอดผักติ้วไม่ได้ยอดผักติ้วเนี่ยกินกินเป็นผักของเปรี้ยวๆอร่อยเหมือนหมักเสื้อหม้อเนี่ย แต่มันไม่ฝาดนะ ผักติ้วเนี่ยอร่อยมาก ไปเก็บมานะกินเกลี้ยงเลย องุ่นมันก็ยังเป็นไอ้นั่นอยู่พี่น้อง มันยังเห็นไม่ชัด ยังเป็นไอ้ดอก เป็นลูกแล้วล่ะ แต่ลูกมันยังเล็กอยู่ เราได้พันธุ์ใหม่มาแล้วนะ พันธุ์ พันธุ์ใหม่ขึ้นมาเนี่ย พันธุ์นี้ก็จะตัดทิ้งอะพี่น้อง เพราะว่าพันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์เอ่อ ที่จริงมันอร่อยนะ มันอร่อย แต่มันลูกมันเล็ก เราได้พันธุ์ใหม่มากำลัง กำลังกล้าอยู่ ลูกใหญ่ อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ แต่ว่ายัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไอ้นั่น ยังเป็นเบี้ยอยู่พี่น้อง ยังเป็นเบี้ยอยู่ ตัดยิ่งตัดก็ยิ่งแตกคือว่าแหละ ยอดองุ่นก็ ช่วงนี้หน้าซัมเมอร์พี่น้อง คนออกนอกบ้าน ย่างบาร์บีคิวบาร์บีคิวกันเนาะ แล้วก็มีเสียงเพลงมั่ง แล้วพอตะเวนมันตกค่ำพี่น้อง ตะเวนมันตกค่ำ อืม